สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ มีข่าวด่วน และเป็นเรื่องสำคัญ ถึงอสมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศครับ ฟังให้จบนะครับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งเทศแห่งประเทศไทย มีข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องการหักเงินสงเคราะห์ สมาคมจะดำเนินการหักเงินสงเคราะห์จากสมาชิกในวันอังคารที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองร้อยเก้า บาท จากผู้เสียชีวิต รอบรับรองเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวงเล็บตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สามสิบ พย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่ร้อยสิบแปด ราย จึงเรียนมาเพื่อขอความร่วมมือให้สมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทย คงเหลือเงินไว้ให้พอหัก วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้เพื่อให้ระบบสามารถทำการหักเงินของสมาชิกได้ รายชื่อผู้เสียชีวิตตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ ฌกส อสม ดอท คอม ครับก็เป็นประกาศประชาสัมพันธ์จากสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ พรุ่งนี้ครับวันที่ สิบห้า ธันวาคม เป็นวันที่ค่าป่วยการอสมเข้าบัญชีอสมทั่วประเทศ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับอสมท่านใดที่เป็นสมาชิกฌกสอสมจะถูกหัก สองร้อยเก้า บาทนะครับ ฉะนั้นขอให้ท่านเหลือเงินไว้ในบัญชีให้เกิน สองร้อยเก้า บาทไว้นะครับ เพื่อที่สมาเพื่อที่ทางธนาคารธกสจะได้หัก เพื่อให้สมาคมได้นะครับ จึงจะไม่มีปัญหาในการหักนะครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันครับ สวัสดีครับ